อัปเดตล่าสุดวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุฟงวอง เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้ ผลทางอ้อม ลมฝ่ายตะวันตกจะพัดปกคลุมประเทศไทย เกิดฝนฟ้าคะนองตกหนักได้บางแห่ง แนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไร ตั้งแต่วันที่ สิบ ไปจนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า ไปจนถึง สิบสอง พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้บางแห่ง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนไปปกคลุมที่เมียนมา ในขณะที่ภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น เนื่องจากยังมีลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมทะเลอันดามันเข้าสู่พายุฟงวอง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ช่วงวันที่ สิบสาม ไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงและอากาศเย็นในช่วงเช้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นด่านแรกที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสภาคใต้ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน จะมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะพัดเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีฝนตกหนักตกแรง บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ร่องมรสุมจะพาดผ่านที่ภาคใต้ตอนกลาง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน ทำให้มีฝนตกแช่ตกนานบริเวณดังกล่าว ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันตั้งแต่วันที่ เก้า ไปจนถึง สิบสาม พฤศจิกายน คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะเริ่มอ่อนกำลังลง ซึ่งทะเลอันดามันอาจมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อาจมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร โมเดลของ อี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนมาปกคลุมที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้กับอ่าวไทย ภาคใต้เตรียมรับมือในช่วงหลังวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปแล้ว อาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากเพราะหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและตกหนักได้บางแห่ง ได้แก่ภาคเหนือช่วงเช้าๆวันพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นส่วนค่ำคืนวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้ายังมีฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เกิดฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบนยอดดอยมีอากาศเย็นจนถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่ได้แก่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิและนครราชสีมาโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ได้แก่นครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสโดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ เก้า ไปจนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย ซึ่งทิศทางของลมภาคใต้จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุม จึงมีโอกาสเกิดฝนเนื่องจากพายุฟงวองจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ทำให้ลมฝ่ายตะวันตกพัดผ่านจากภาคใต้เข้าสู่พายุ ส่วนตอนบนของไทยจะมีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือบริเวณดังกล่าวจะเป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัว เพราะพายุลูกใหญ่เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น พัดทวนเข็มนาฬิกาจะเหนี่ยวนำเอาความหนาวเย็นจากประเทศจีนลงมาปกคลุมประเทศไทย ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน จะเริ่มมีสัญญาณอากาศเย็นลงในช่วงดึกไปจนถึงช่วงเช้า พายุฟงวองจะเคลื่อนห่างออกจากทะเลจีนใต้ตอนบน เข้าสู่เกาะไต้หวัน ในช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึง สิบสอง พฤศจิกายนทิศทางของลมจะเปลี่ยนไปในบริเวณประเทศไทยเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้จะเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านทะเลจีนใต้ จึงได้ความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปเพราะจะมีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้หย่อมความกดอากาศต่ำอาจเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางเตรียมรับมือไว้ด้วยค่ะในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นตอนบนโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนองเริ่มลดน้อยลงแต่ยังมีบางพื้นที่ที่เกิดแนวปะทะอากาศมีฝนเกิดขึ้นได้บ้างแต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นระดับ สี่ ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นฟงวองเคลื่อนตัวอย่างช้าๆบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ในค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายนบริเวณประเทศไทยจะมีลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุคันแมกีได้เคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันตอนบนทำให้เกิดฝนตกในภาคเหนือได้ช่วงค่ำคืนวันนี้ค่ะพายุฟงวองจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆและลงสู่ทะเลจีนใต้ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนไปจนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนหลังจากนั้นพายุจะเคลื่อนผ่านเกาะไต้หวันอ่อนกำลังลงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งและห่างจากประเทศไทยทำให้มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยมากขึ้นอากาศจะหนาวเย็นในช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะอุณหภูมิจะลดลง บริเวณภาคเหนือช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนองมากที่สุดคือภาคเหนือตอนล่างจังหวัดอุตรดิตถ์ได้แก่อำเภอท่าปลาน้ำปาดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ทองแสนขันจังหวัดพิษณุโลกอำเภอวัดโบสถ์พรหมพิรามอำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิจิตรอำเภอสากเหล็กอำเภอเมืองวชิระบารมีสามงามตะพานหินทับคล้อ จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอคลองลานคลองขลุงขานุวรลักษบุรีจะมีฝนในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำในช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาฝนจะตกหนักในจังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองอำเภอวังทองบางระกำพรหมพิรามบางกระทุ่มส่วนเนินมะปรางมีฝนเล็กน้อยและพิจิตร ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายังมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองวชิระบารมีสามงามสากเหล็กโพประทับช้างตะพานหินทับคล้อบางมูนาค ประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาปริมาณฝนจะตกหนักที่จังหวัดสุโขทัยได้แก่อำเภอทุ่งเสลี่ยมสวรรคโลกศรีสำโรงบ้านด่าลันหอยอำเภอเมืองสุโขทัยคีรีมาศส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ยี่สิบสามนาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่พรานกระต่ายลานกระบือไซงามไซทองวัฒนาบึงสามัคคีอำเภอเมืองกำแพงเพชรคลองขลุงขานุวรลักษบุรีส่วนปางศิลาทองและคลองลานจะเป็นฝนบางเบารวมทั้งอำเภอโกสัมพีนครค่ะจังหวัดตากจะมีฝนปล่อยที่อำเภอวังเจ้าและอำเภอเมืองตาก ช่วงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาฝนจะตกไปจนถึงประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ สิบ พฤศจิกายนโดยฝนจะเคลื่อนตัวในช่วงประมาณ ศูนย์นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาปกคลุมอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอเมืองสุโขทัยสวรรคโลกศรีสัชนาลัย จังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นอำเภอลองอำเภอเด่นชัยอำเภอเมืองแพร่หนองม่วงไข่ จังหวัดลำปางอำเภองาวจังหวัดพะเยาอำเภอจุนอำเภอภูกามยาวอำเภอดอกคำใต้อำเภอเชียงคำจังหวัดเชียงรายอำเภอเทิงพญาเมงรายขุนตาลเชียงแสนเชียงของและแม่สายค่ะช่วงประมาณ สี่นาฬิกาคือช่วงเช้าจะมีฝนปล่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสรียงส่วนตกหนักจะอยู่ที่สบเมย จังหวัดเชียงใหม่มีฝนปล่อยที่เชียงดาวอำเภอเมืองเชียงใหม่กัลยาณิวัฒนาอำเภอแม่แจ่มแม่วางเป็นฝนปล่อยได้เท่านั้นจนถึงอำเภอดอยเต่า ช่วงเช้าปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งได้เช่นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนคืออำเภอขุนยวมอำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนแม่เสรียงและสบเมยส่วนในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายวันที่ สิบ พฤศจิกายนฝนจะกระจายตัวด้านหน้าเทือกเขาในจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่แม่อายอำเภอฝางชัยปราการจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายลำพูนอำเภอลี้ จังหวัดตากอำเภอสามเงาบ้านตากอำเภอเมืองตากแม่สอด จังหวัดพิษณุโลกนครไทยชาติตรการวังทองเนินมะปราง จังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงบ่ายของวันที่ สิบ พฤศจิกายนจะมีฝนที่น้ำหนาวลมเก่าลมสักเขาค้อ ส่วนตอนล่างฝนเริ่มลดน้อยลง ค่ำคืนวันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์อาจมีอากาศเย็นลง ความชื้นค่อนข้างน้อยค่ะ จะมีฝนในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ค่ำคืนวันนี้เริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมมีลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัว ค่ำคืนวันนี้จะไม่มีฝนเกิดขึ้นเลยค่ะ มีเพียงเมฆครึ้ม ส่วนในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนตกในจังหวัดหนองคายเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี บริเวณที่มีฝนปรอยเกิดขึ้นเช่น อำเภอนากลางนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอภูผาม่านชุมแพจังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ คอนสาร หนองบัวแดง หนองบัวละเว คอนสวรรค์ อำเภอเมืองชัยภูมิ บำเหน็จนรงค์เนินสง่า ภักดีชุมพล จังหวัดนครราชสีมาในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายอาจมีฝนปรอยเกิดขึ้นที่โนนไทย ด่านขุนทด ปากช่อง สีคิ้ว วังน้ำเขียว อำเภอคอนบุรี จะเป็นฝนปรอยในช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป โดยฝนจะตกด้านหน้าเทือกเขา ส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย ขอนแก่นฝั่งตะวันตก ชัยภูมิ และนครราชสีมา ส่วนฝั่งตะวันออกฝนค่อนข้างน้อย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ บริเวณภาคกลางในช่วงค่ำวันนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาอาจมีฝนปรอยที่นครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัยก้าวเลี้ยว อำเภอหนองบัว ส่วนอำเภออื่นๆเริ่มมีฝนลดลง เข้าสู่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จะมีฝนปรอยเกิดขึ้นที่ชุมแสงหนองบัว อำเภอเมือง อำเภอไผ่สาลี โกรกพระ ท่าตะโก ตากฟ้า จังหวัดอุทัยธานีจะมีฝนที่ทับทันสว่างอารมณ์หนองฉาง จังหวัดชัยนาท สรรคบุรี สัพพยาหันคา เนินขามจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงค่ำคืนวันนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีฝนที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอด่านช้าง หนองหญ้าไซ ดอนเจดี สามชุก เดิมบางนางบวช จังหวัดกาญจนบุรี หนองปลือ เลาขวัญ ห้วยกระเจา มีฝนเล็กน้อยและอำเภอเมืองกาญจนบุรี ช่วงค่ำคืนบริเวณภาคกลางมีโอกาสเกิดฝนตั้งแต่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ส่วนราชบุรีประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาจะมีฝนที่สวนผึ้งบ้านคาเป็นฝนปรอยค่ะ ฝั่งตะวันออกเริ่มมีฝนลดน้อยลง บริเวณจังหวัดลพบุรีจะมีฝนที่โคกสำโรง อำเภอเมืองลพบุรี อำเภอท่าวุ้ง อำเภอบ้านหมี่ เป็นฝนปรอยต่อจากจังหวัดนครสวรรค์ ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน บริเวณภาคกลางช่วงเช้าจะมีฝนลดลงเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่นบริเวณด้านหน้าเทือกเขา อำเภอทองผาภูมิ อำเภอไทรโยค จังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสักบ้านไร่ ประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองอุทัยธานี หนองฉาง บ้านไร่ ส่วนจังหวัดชัยนาทจะมีฝนตั้งแต่มโนรม อำเภอเมืองชัยนาท วัดสิงห์หนองมะโมง ฝนตกหนัก ส่วนที่หันคาและเนินขามมีฝนเล็กน้อย สรรคบุรีและสัพพยามีฝนปรอย จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอหนองหญ้าไซ อำเภอด่านช้าง สามชุก เดิมบางนางบวช ดอนเจดี จะมีฝนตกหนักส่วนตอนล่าง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้อง อำเภอบางปลาม้า จะมีฝนปล่อย กาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้ช่วงเย็น วันที่สิบ จะมีฝนที่บ่อพลอย ห้วยกระเจ้า พนมทวน ไซโยก ทองผาภูมิ อำเภอเมืองกาญจนบุรี ฝนจะตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ จังหวัดนครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี จะเป็นฝนปล่อย มีโอกาสเกิดฝนได้ในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ บริเวณภาคตะวันออกในค่ำคืนวันนี้ อากาศจะเย็นลงเล็กน้อย และมีท้องฟ้าโปร่ง ไม่ปรากฏกลุ่มฝนเข้าสู่ช่วงเช้าจะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง จากทิศทางของลมแปรปรวนมีลมฝ่ายตะวันตกพัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือ ในจังหวัดระยอง อำเภอเมือง อำเภอแกลง อำเภอบ้านค่าย จังหวัดจันทบุรี อำเภอเมืองจันทบุรี นายายอาม ท่าใหม่ แหลมสิงห์ อำเภอขลุง จังหวัดตราด ช่วงเช้าจะมีที่บ่อไร่เขาสมิง อำเภอเมืองตราด คลองใหญ่ แหลมงอบ ฝนปล่อย ส่วนเกาะช้างเกาะกูดมีฝนปล่อยเช่นกันค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบ พฤศจิกายน บริเวณภาคตะวันออก จะเริ่มมีสัญญาณฝนตกบริเวณตอนบน ได้แก่นครนายก อำเภอเมืองนครนายก บ้านนา องครักษ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว อำเภอเมือง บางคล้า ราชสาร พนมสารคาม จังหวัดชลบุรี อำเภอเกาะจันทร์ บ่อทอง หนองใหญ่ ส่วนจังหวัดสระแก้วจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมือง เขาฉกรรจ์ จังหวัดระยองจะมีฝนที่อำเภอแกลง อำเภอวังจันทร์ เป็นฝนปล่อย ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ ส่วนจันทบุรีและตราด จะมีฝนในช่วงเช้า บ่ายจนถึงค่ำ จะมีฝนลดลงค่ะ บริเวณภาคใต้ช่วงค่ำวันนี้จะมีฝนปล่อยได้เล็กน้อยเท่านั้นที่ปราณบุรี สามร้อยยอด กุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ส่วนพื้นที่อื่นๆในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป จะมีฝนลดลง ยกเว้นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนื่องจากตอนบนของภาคใต้นั้นมีลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมค่ะ วันที่ สิบ พฤศจิกายนช่วงบ่ายจะเริ่มมีสัญญาณฝนตกหนักบางแห่งจากอิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้ อำเภอเมืองเพชรบุรี ชะอำ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน ปราณบุรี สามร้อยยอด กุยบุรี จังหวัดชุมพรจะมีฝนที่อำเภอเมืองชุมพร สวี ทุ่งตะโกหลังสวน มีฝนตกหนักบางแห่ง สุราษฎร์ธานี อำเภอพุนพิน อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี วิภาวดีบ้านตาขุน จะมีฝนตกหนัก ส่วนที่บ้านนาเดิมบ้านนาสาร เวียงสะพระแสง ชัยบุรี และเคียนซา อาจมีฝนตกหนักในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ จังหวัดนครศรีธรรมราช จะมีฝนได้เล็กน้อย ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช พรหมคีรี ปากพนัง ส่วนฝั่งตะวันตก ลานสกา ฉวาง ทุ่งใหญ่ ถ้ำพนรา จะมีฝนตกหนัก ส่วนทุ่งสง ชะอวด ร่อนพิบูล จุฬาภรณ์ เฉลิมพระเกียรติ จะมีฝนเล็กน้อย ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ บริเวณภาคใต้ตอนกลางในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำยังมีโอกาสเกิดฝนส่วนภาคใต้ตอนล่างปริมาณฝนจะเริ่มลดลงช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นเพียงฝนโปรยในจังหวัดสงขลาสตูลยะลาปัตตานีและนราธิวาสซึ่งความชื้นจะพัดเข้าปกคลุมทุกอำเภอเป็นฝนโปรยได้เท่านั้นค่ะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนพายุฟงวองห่างจากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่อนข้างมากบริเวณประเทศไทยในวันที่ สิบเอ็ด อาจเป็นฝนโปรยได้เท่านั้นเนื่องจากลมฝ่ายตะวันตกเริ่มอ่อนกำลังลงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไปเตรียมรับมือดึงเสื้อกันหนาวออกมาได้เลยค่ะเริ่มมีอากาศเย็นตอนบนของไทยเหนืออีสานกลางตะวันออกโอกาสเกิดฝนเริ่มลดน้อยลงส่วนภาคใต้ในวันที่ สิบสอง ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งช่วงวันที่ สิบสาม ไปจนถึง สิบหก พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมมากขึ้นมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงทำให้อุณหภูมิลดลงได้อีกบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเริ่มมีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือแต่อากาศยังไม่เย็นมากนักภาคใต้ให้เฝ้าระวังมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ใกล้กับปลายแหลมยวนและจะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงากระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงจะมีฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึง สิบเก้า พฤศจิกายนหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นอากาศแห้งภาคใต้มีฝนได้เพียงเล็กน้อยจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือช่วงประมาณวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ